สวัสดีครับพี่น้องนี่เรามาแกงยอดมะพร้าวยอดมะพร้าวครับยอดมะพร้าวอ่อน นี่ครับหั่นขึ้นมาใหม่เนี่ย นี่เด้อ ใส่น้ำยะนางนะครับนี่ ใส่นี้ลงไปครับพริกกับหอมหอมหัวแดง พริกกับหอมหัวแดงโขลก ใส่ลงไปครับพี่น้อง เบิ่งเด้อครับ ใส่ตะไคร้ลงไปนะครับตะไคร้ดับกลิ่นคาวของน้ำปลาร้า ดับกลิ่นคาวตะไคร้ ใส่เห็ดลงไปนะครับ นี่ พี่น้อง ใส่เห็ด อันนี้ข้าวเบื่อด้วยครับข้าวเบื่อข้าวที่เราแช่น้ำเสร็จเอาไปโขลกให้มันละเอียดนี่ครับ ต้องใส่สองภาษาเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งภาคกลางบ่ฮู้เรื่อง นะครับพี่น้องครับ แล้วก็คนนะครับ ต้องคนถ้าบ่คนนี่มันมัน มันสิเป็นก้อน อันนี้เอาข้าวเหนียวไปแช่ เอาข้าวเหนียวไปแช่ ครับพี่น้องผักที่เราสิใส่ก็สิมี ผัก อันนี้ ผักชะอมผักคะนะครับ อันนี้ผักกูดผักกูดครับ อันนี้ผักกะแยงบ้านเราครับผักขะแยง ภาษาอีสานเอิ้นผักกะแยง แกงแบบอีสานอีสานครับใส่อันนี้ลงไปก็เป็นที่เรียบร้อยปิดฝาแล้วก็เสิร์ฟได้เลยครับ นี่ครับพี่น้องเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ คนๆหน่อยสักหน่อยหนึ่งหอมเลยครับพี่น้อง จะแซ่บเดี๋ยวไปกินให้เบิ่งครับ เดี๋ยวสิกินโชว์จักหน่อยหนึ่ง ไปครับไปเดี๋ยวปิดฝาไปก่อนจักหน่อยหนึ่ง ให้ผักมันสลบก่อน ให้ผักมันยุบนะพี่น้อง ไปปิดฝากันกิน สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพามากินแกงยอดบักพร้าว ที่เราเฮ็ดไปมื้อนี้ครับพี่น้องเห็นบ่ เบิ่งเด้อบ่ต้องตั้งโต๊ะกินง่ายๆมื้อนี้ กินให้เบิ่งคันบ่กินลางคนเขาก็ถามว่า กินให้เบิ่งแหน่กินให้เบิ่งแหน่ผมก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าผมว่าก็เลยต้องจัดมื้อนี้เลย พี่น้องเอาง่ายๆเลย อืม คือเอาเนี่ยง่ายๆพี่น้อง กินให้เบิ่งซื่อๆบ่ต้องกินหลาย เห็นบ่พี่น้อง ที่แรกว่าสิบ่กินแล้วล่ะ สิเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆอันนี้มีแต่ผู้ถามหาหลาย ก็เลยต้องลองกินเบิ่งอีก อืม โอเค โอเคครับพี่น้อง เป็นที่เรียบร้อย กินให้เบิ่งเลยนะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ นำเลยนะครับ พี่น้องทางต่างประเทศ ทางไทยนำ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นำเนี่ย เก็ตแล้วสิ ขอบคุณครับ